พี่ไม่ต้องเก็บปืนไหมเล่นแค่ปืนพกอ่ะจะได้เหม่อเหม่อหน่อย
อ้าว ยังไม่บอกแต่แรกจะได้
ไม่เป็นไร
เอาป่ะ
มา first เอ้ย first person เหรอเนี่ย ชิบหายแล้วเอากำลังอึ้งอยู่เลย <laughs> ลงสองอีกแล้ว โกงอ่ะ แล้วยิงแว่นแตก
ไม่เกลียดแม่งเจ็บ
ไม่กอดไม่กอดไม่กอดไอ้ไอ้
โอ้เย่ ล่วงเลยกลู
โอ้
มันเดินแบบ The Last ได้ไหม <laughs> การต่ำ
โอ้ย
โอ้เย่ <laughs> มีโอ๊ยด้วย ตกใจตกใจ
โอ้มอง
เล่นแบบกองโจรเนี่ย
โอ้ยเฮเลยอะ
โอ้
โอ้โหหมุนทีอ้วกเลย
โอ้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 จากไหนอ่ะโอ้ปูนิสา ทุกคนครับลมปูนิสาก่อนครับเดี๋ยวค่อยฆ่ากันเอง เอาให้ยับ
โหยิงมันเล็งหัวโคตรยากเลย เล็งหัวยากที่ไหน
ดีแล้ว
เออเหี้ยยิงไม่โดนเลย
โอ้โหแม่ง first person
ผมว่ามันทำดีฟาคายนะ มันทำดีฟาคายนะมันเหมือนจริงดิ
ถูกครับอันนี้เห็นด้วยครับ
ทำดีฟาคายเยอะเลยแต่ตอนที่
อื้อหือ
โอ้ยโคตรฟุกเอ้ยใครน่าจะเป็นปุญญิสาอ่ะบอสซีอุดมาเกิดข้าง
เรียบร้อย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หลัง ฟักยู
โอ้โหเต็มเต็มหัว
go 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 power play
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหมียิงขาด้วย
เฮ้ยใครยิงวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงวะ
เฮ้ยปืนพกนะ
fuck you ใครวะ อุ้ย รอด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 
โอ้ยพี่แฮก ไม่รอดละมั้ง
อุ้ยเอาโดนอีกเหรอนั่นน่ะบ้าหลบมิดขนาดนั้น
โอ้ย
ผมนี่อึ้งไปเลย โหสามสิบเลยเหรอ ผมขอสักสิบตัวแล้วฟินละ ลุ้นว่ะ
โอ้โหโหดจังวะ
เย้ บอสซิโอเยี่ยมมาก โอ้ยปวดหัวชิบหาย โอ้ย
ฮ่า
อยู่ไหนกันอ่ะ
เฮ้ยปืนพกนะพี่ปืนพกนะ ใช้ปืนพกนะอย่าลืมนะ
ปืนเปลี่ยนเอง เออพี่เออผมถามหน่อยตอนเล่นไปมีใครแบบว่าปืนปืนเปลี่ยนเองมีไหม
อุ้ยเชี่ยแม่งไม่ตายดีบอสซิอุส เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไหน
เออ
เอ้ยเอ้ย
โยมาตะ
โอ้โห
กระสุนเต็มเสื้อเลยเลือดเต็มเสื้อเลยไม่ไม่ตายที
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดเก่งว่ะอะไรวะ อย่างแม่นอ่ะ
ไหนเจะคูยี่สาอยู่ไหน โอ้เดี๋ยวตาย
ปืนพกนะปืนพกนะเฮ้ย
อ้าวปืนพกอย่างเดียวเหรอ
เออปืนพกอย่างเดียว
อ้าว
โอ้ยหลับจริง
โอ้โอ้โอ้ใครยิงโอ้ บอสซิอุสอีกแล้วก็จะมาเก็บเกาะหน่อย
โอ้ยเลือดหนูเหลือน้อยว่ะ
คูยี่สา โอ้โหตายเต็มหัว นอนเลย
ยิงเท่าไหร่ อ้าวไม่ใช่เรายิงใคร
เฮ้ยใครยิงวะ โอ้ยบอสซีอุดอีกแล้ว fuck you อ้าวไม่ใช่นี่ คุณยิสา
ไม่ระวังข้างหลังเลยพี่
เรียบร้อย ปุ๊บดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล เดี๋ยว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 แม่งไปกดเปิดระเบิดเฉยกู
หายไปไหนแล้วนะ โอ้ยเหี้ย
อืม
โอ้โชคดี
ยังฆ่าคุณแฮกไม่ได้เลย แน็กขอตัว
โอ้ เฮ้ยมีคนมาข้างหลัง fuck you
โอ้โหไอ้เหี้ย ตอนม้วนตัวเลยโคตรน่ากลัว ตอนม้วนตัวมันเวียนหัวเลย แบบ
เจโดข้างหลังมาโอ้โอ้เย่โอ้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 โดนแล้ว โอ้ยต้องสองมาข้างหลังพอดี
ทำดีมากยอมรับเลยทำดีกว่า ตอนที่เยอะ โหตาย
เฮ้ยคุณเบิร์ต
โอ้ย
เดินใครเนี่ย
โอ้ย <laughs>
โดนหลอย ขออีกสองตัวไว้ ได้ปะวะ โอ้ยเชื่อแม่งเลือดจะหมดโอ้วาสิอุดแม่งโชคดี
โอ้โห
ไม่มีเลือดจะสู้แล้ว
เห็นอยู่แอบอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยเกาะเอาเว้ย เอาเฮีย โอ้เจ้าโอ้โห โอ้ยอึ้งไปเลย หลังตายละนาวเลยเว้ย
เดี๋ยวคุณยิสาไป โอ้ย
ก็เล่นไม่ยากนะแต่ไม่ค่อยถนัด first person อ้าววอตอุดนอนไปแล้ว ขออีกสองตัวได้ไหมแค่ครบสิบก็พอใจแล้ว ไปเลยดีกว่า
ว้าวเฮ้ยเล่นลุมกันปะเนี่ย
แค่ชุด
อุ้ยเฮีย
ร้อย
บอสซิโอนี่มันตายยากจริงๆเลยนะ
โหตายละ เละ
ยังไม่เจอคุณอู๋แล้วคุณอู๋ไปถึงไปอยู่ไหนแล้วเนี่ย
อา สามอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ชอบคนไงขับเป้าอ่ะ
สมมุติเล็งแล้วก็กด อา สาม อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
โอ้ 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 อะไรวะ โอ้อยู่นี่ โอ้ยังฆ่าทั้งสองไม่ได้เลยทั้งสองฆ่าไปเจ็ดรอบแล้ว ขออีกแต้มหนึ่ง ขอแต้มหนึ่ง
อ๋อ
โอ้คุณแอ๊กขอผมแต้มหนึ่งเหมือนกัน ผมยังฆ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจ็ดศูนย์เนี่ย
โอ้ โอ้ เฮ้ยใครยิงวะ เฮ้ยฟักยูบอสคุยอีกแล้วแม่งชอบมาตอนเวลาอย่างเงี้ย
จังหวะมันได้ทำไง
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วข้างหลังเนี้ย
สิบตัวโอเคผ่านเกณฑ์แล้วสำหรับคนกาก
โอ้
FPS เฮ้ย เฮ้ยลูกซองลูกซอง
นั่นไงแปดศูนย์
โอ้ โอ้ใครยิงตูดโอ้เย่
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
เรียบร้อยเลย
แม่งลอยกันได้ง่ายใช่ไหม
เนี่ยอย่างเงี้ยอีกแล้ว ต้องเป็นอย่างเงี้ย
เฮ้ยใครยิงอ่ะเฮ้ย ไม่เอานะ
บอกแล้วมันเกิดมาได้
เออ
เอ้าเฮ้ยจะกลัวหน้าถูกำแพงทำไมวะเนี่ย
ขอบคุณ
ตายเลย
จบเกม
โอ
เอาหน้าถูกำแพง
้
เลือดนองเลยครับได้ที่สี่ ฟักแย่
โหแต่ผมฆ่าคุณแฮกไม่ได้สักชีวิตเลยรู้ไหมเนี่ย
โอ้ผมโชคดีครับ
โอ้หมื่นห้า
เข้าหัวทุกเม็ดเลยเจอคุณคุณโอ๋อะ
มันเยอะจังวะ
แปดศูนย์ แปดศูนย์
แย่แย่แย่กระเด้า
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เนี่ยแล้วมันไม่เล่นไม่เล่น
<laughs>